เอ็นดูความคลั่งรักลิซ่าของพี่จีซูเขาจริงๆค่ะ เห็นมีมาอวดใน ไอ จี Story นะคะ ว่าได้โฟโต้การ์ดค่ะ เป็นรูปของน้องลิซ่าด้วยค่ะคุณผู้ชม พร้อมกันนั้นนะมีการใส่แคปชั่นเก๋ๆค่ะ ว่าโฟโต้การ์ดของลิซ่าเนี่ยเป็นของฉันนะคะ จ้าพี่ซูค่ะขิงกันตลอดเลยนะคะ อะไรที่เป็นของน้องลิซ่าเนาะอะไรที่เป็นลิซ่าเนี่ยเธอปลื้มตลอดเลยค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็เป็นมิตรภาพที่ดีค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้น้องยอดยงศิลป์ค่ะ ชวนเพื่อนๆ Trainee A นะคะ มาเต้น cover เพลง Shutdown ไปแล้ว ล่าสุดค่ะเห็นหนุ่มๆ ก็อต เซเว่น อย่างจินยองนะคะ ก็มาช่วยพี่จีซูค่ะโปรโมทเพลงใหม่ Shutdown ด้วยค่ะ โดยนะความที่ก็รู้จักกันเนาะเคยเป็น เอ็ม ซี ในรายการเพลงด้วยกันมาค่ะ มีการนะคะเอารูปพี่จีซูค่ะ ตอนที่กางร่มแล้วก็มีเงินเนี่ยโปรยลงมาค่ะ เอามาอัปเดตลงใน ไอ จี Story ของตัวเอง แล้วก็บอกว่าเยี่ยมค่ะ ยกนิ้วให้เลยนะคะแหมเรียกว่านะเป็นอะไรที่ปลื้มใจมากๆเนาะส่วนนะคะ Facebook แล้วก็ Calvin Klein ค่ะ เขาก็น่ารักนะ Facebook เนี่ยเรียกว่าปลื้มสาวๆใน Blackpink เนี่ยมาโดยตลอดอยู่แล้ว คือชอบเข้ามา กดไลค์มาคอมเมนต์ให้ตลอดนะคะ คราวนี้ก็ไม่พลาดค่ะ มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปภาพรูปนี้ของพี่จีซูด้วยนะคะ บอกว่า so proud of you ซูย่าก็คือภูมิใจในตัวเธอนั่นเอง แต่ว่า Calvin Klein ที่เจนนี่เป็น brand ambassador อยู่นี่สิคะโอ้ยเข้ามาคอมเมนต์ในรูปภาพของพี่จีซูด้วยเหรอ แล้วก็เขียนว่าคามิโอนะคะ ที่แปลว่า มันไม่มีคำแปลแบบตรงๆเนาะ มันมีแบบอ้อมๆนะคะ ว่าเป็นประมาณว่าจี้ เป็นเพชรพลอยอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะอ่ะก็อย่านะคะ อย่ามาทำตาลุกวาวนะ ชวนพี่จีซูนะไปถ่าย Calvin Klein เด็ดขาดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ๆจะเป็นลมค่ะ หัวใจวายกันไปซะหมดนะ เพราะว่าตอนที่เจนนี่ถ่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพใหม่ๆนะ ต้องบอกว่าออกมาทีไรก็บลิงเนี่ยก็ขิดกันทุกทีนะคะ เอาเป็นว่าก็แค่เข้ามาให้กำลังใจในอัลบั้มใหม่ก็พอเนอะก็เดี๋ยวตามดูกันต่อไปนะคะว่าสาวๆแบล็คพิงค์ค่ะ พวกเธอจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ เพราะว่าเห็นพี่ซูค่ะ เธอมีการแต่งชุดนี้นะคะ ที่เป็นสีดำชมพูค่ะ เหมือนว่าพร้อมจะออกไปโปรโมทงานกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารมาฝากนะคะ ถ้าเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมใหม่ๆเนาะก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีกเนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า